โปรดฟัง สุนทรกลอนดน
ขอโอกาสแด่พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการที่เคารพ ตามลำดับชั้นทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพ พระครูพินิจ ธรรมานุวัตร เจ้าอาวาส วัดปิ่นแก้ว ตำบลชัยนา อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขอบันทึกภาพ บริเวณวัดทั้งหมดนี้ เพื่อส่งให้ท่านอาจารย์ พระครู ปลัด ที่เป็นอาจารย์สอน ในวิชา ของการศึกษาพระพุทธศาสนา เพื่อการประชาสัมพันธ์เชิงพุทธ เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ภาควิชาการ นั่นก็คือท่าน พระอาจารย์ผู้ทำการสอนในวิชาการนี้ ด้วยความรักด้วยความนับถือ ท่านก็ดูแลเอาใจใส่ ต่อนิสิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยทุกรูป ให้ความเป็นเองให้วิชาการให้ความรู้ และยังกำหนดให้วัด ซึ่งเป็นวัดของนิสิตเองได้มีโอกาสบันทึกภาพ ภายในบริเวณวัดของท่าน ของแต่ละท่านเพื่อทำการส่งเป็นงาน ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นการเผยแผ่กิจกรรมของวัดให้ปรากฏชัด แก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย นั่นก็คือท่านพระปลัดสมศักดิ์สิริสาโร บัดนี้ขอนำท่านทั้งหลายได้สู่บริเวณของวัดปิ่นแก้ว โดยถือว่าวัดนี้ ได้สร้างแต่ 2470 เป็นวัดอยู่กลางทุ่ง ไม่ค่อยมีบ้านผู้คนมากมาย แต่ได้อาศัยอดีตเจ้าวาด และบรรดาญาติโยมสาธุชน ได้ถวายความอุปถัมภ์ จนเป็นรูปเป็นร่างในปัจจุบันนี้ พระเถระรูปหนึ่งที่ปรากฏชัดก็คือหลวงพ่อณอาชิโตอดีตเจ้าวาด รวมกับพุทธศาสนิกชนมีเฒ่าแก่หยกเย็นร่มใส เป็นเฒ่าแก่ใหญ่ประจำวัดเป็นทายกใหญ่ประจำวัด ปัจจุบันนี้นาย พิรมสุขวิเศษ เป็นไวยาวัจกรช่วยดูแล มีท่านพระครูสังฆรักษ์ไพบูลย์เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสปัจจุบันก็ทำงานอยู่ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าท่านกำลังออก ก็ตรงกับหลักที่ว่าวัดจะดีมีสถานสมภารจัด พระลูกวัดร่วมด้วยช่วยประสาน กรรมการวัด ช่วยจัดบริการ วัดโอนรานเพราะมีบ้านเป็นฐานรอง ดังนั้นลำดับนี้ขอท่านทั้งหลายได้ชมบริเวณวัด ซึ่งจะนำท่านทั้งหลายได้ชม นี่คือ
ลำดับนี้สืบไป
ซุ้มประตูเข้าวัดด้านตะวันออก วัดปิ่นแก้วมีผู้บริจาคในการสร้างซุ้มให้ชื่อว่าซุ้มสุขวิเศษ ได้ใช้เงินประมาณ 500,000 เพื่อการสร้างซุ้มหลังนี้ โดยอุทิศให้กับบรรพบุรุษของท่าน ส่วนบริเวณหน้าซุ้มนี้จะมีสวนหย่อมเป็นสวนหญ้า นฤมลคนงานได้สร้างไว้ ซึ่งเป็นที่ เจริญศรัทธาเมื่อบรรดาท่านทั้งหลาย เข้ามาสู่บริเวณวัดดังด้านนี้ มีต้นไม้ปลูกมีบริเวณที่ดูสวยงามเรียบร้อย มีศาลานั่งพัก ดังที่ท่านทั้งหลายได้เห็นสักครู่นี้นี่เป็นศาลานั่งพักร้อน ก่อนจะเข้าวัดนั่งพักผ่อนหย่อนใจได้ตามสบาย สำหรับที่ท่านทั้งหลายได้เห็นอยู่นี้คือเป็นป้ายวัด วัดปิ่นแก้วมีป้ายโรงเรียนรวมอยู่ด้วย ตำบลชัยนาอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้านบน ซุ้มนั้นก็จะมีรูปธรรมจักร มีกวางคู่บนและคู่ล่าง เป็นสัญลักษณ์ว่า ป้ายนี้แสดงถึง พระสัทธรรมคำสอนของผู้เจ้า ที่ทรงเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ป่าอิสิปตนะแปลว่าตกอยู่เป็นที่อยู่ของ เนื้อทั้งหลาย ก็เป็นสัญลักษณ์ของป้ายวัดว่าข้างบนมี วงธรรมจักรอยู่มีดอกบัวมี กวางปรากฏอยู่ว่าเหมือนป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน พร้อมนั้นก็สร้างอยู่บนกำแพง กำแพงนี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย มีระยะยาวตลอดด้านนู้นก็ประมาณสัก400 เมตร ก็จะเห็นว่าสร้างเป็นกำแพงไม่ค่อยเหมือนที่อื่นใด แต่คำว่าไม่เหมือน เสียทีเดียวก็คงจะไม่ถูกนัก เพราะว่าความเหมือนนี้มีอยู่ที่ในตัวเมือง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นเมืองหลวงเก่า 417 ปีศรีอยุธยา จำมาจากวัดหน้าพระเมรุราชิการาม ได้รับเมตตาจากพระเดชคุณพระพิสารวิหารกิจเจ้าวาด ท่านอนุญาตจำลองมาสร้าง เป็น ซุ้มแบบกำแพงวัดโดยรอบ ทั้งนี้ก็ใช้อิฐก่อถือปูนแต่ว่าไม่ฉาบปูน ดังที่ท่านทั้งหลายเห็นภาพอยู่ขณะนี้ ด้านในนี้จะมีชื่อเจ้าภาพที่บริจาค1ป้ายนี้ 10,000 บาท แต่เฉพาะซุ้มนั้นบริจาค 20,000 บาทจะติดไว้ที่ซุ้ม1 บาทก็จะติด10,000 บาทก็จะติด1ตารางเมตรตลอดไปตั้งแต่ต้นจนกระทั่งสุดท้าย บัดนี้ก็ยัง รอรับศรัทธาจากญาติโยมท่านสาธุชนผู้มีกำลังช่วยได้ เพราะเป็นการสร้างถาวรวัตถุที่มีความสำคัญมั่นคงยิ่ง ไว้ในพระพุทธศาสนาแม้เราจะจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ชื่อตรงนี้ยังปรากฏอยู่ยังปรากฏชื่อของท่านผู้บริจาคปรากฏชื่อของบิดามารดาคือพ่อแม่ของท่าน ที่ท่านได้อุตส่าห์ทำบุญอุทิศให้ในการนี้ ก็ขอเจริญพรญาติโยมว่ายังมีโอกาสที่ท่านจะพึงร่วมในการบริจาคสร้างอีกประมาณสัก200 เมตรจึงจะเสร็จสิ้นแห่งการ สร้าง กำแพง อิฐถือปูนแต่ไม่ฉาบดังที่ท่านทั้งหลายปรากฏเห็นอยู่ขณะนี้ ส่วนทางด้านนู้นก็เป็นด้านยาวไปตลอด ไปพาโยมญาติโยมทั้งหลายไปชมทางด้านนู้น ท่านสาธุชนทั้งหลาย ด้านนี้จะเป็นกำแพง ด้านทิศใต้ ของวัดปิ่นแก้ว ซึ่งจะมีซุ้มอีกซุ้มหนึ่งกำลังดำเนินการก่อสร้าง โดยได้มี ท่านกำนันณรงค์พลทองกร เป็นเจ้าภาพในการก่อสร้างมูลค่า 850,000 บาท แล้วก็จะสร้างซุ้มต่อไปจากด้านนี้สุดนู้นไปจนถึงอาคารโรงเรียน เป็นซุ้มวัดอย่างนี้โดยตลอด ซึ่งก็กำลังรอรับศรัทธาจากบรรดาพี่น้อง ญาติโยมท่านสาธุชนผู้เจริญศรัทธาทั้งหลายร่วมด้วยช่วยกันบริจาคทุนทรัพย์1 ตารางเมตรนั้นท่านทำบุญได้ 10,000 บาทพร้อมทั้งจารึกบันทึกชื่อของท่านให้ปรากฏอยู่กับกำแพงนี้ไปชั่วกาลนาน ท่านสาธุชนทั้งหลาย คณะสงฆ์ของวัดปิ่นแก้วซึ่งมีเจ้าอาวาสร่วมด้วย มีความเห็นเป็นอันเดียวกันว่าวัดนี้เป็นที่พึ่ง เป็นที่อาศัยของสัตว์น้อยใหญ่ได้ทั้งหมด เพราะนั้นจึงเปิดโอกาสว่าสัตว์ทุกชนิด นำมาปล่อยที่วัดปิ่นแก้วได้ อดมื้อกินมื้อ เราก็อยู่ร่วมกันได้ ปล่อยสัตว์ไว้ในวัด ไม่ขัดดอก แต่ขอบอกให้ถึงพระหน่อยได้ไหม จะช่วยรักษาชีวิตมันให้ปลอดภัย หากปล่อยไว้พระไม่รู้ โอ้ ตายซะแล้ว ท่านทั้งหลายได้เห็นป้ายจะบอกว่าชี้ไปด้านในคืออุโบสถ พระบรมสารีริกธาตุ ศาลาการประเรียน มณฑปหลวงพ่อนะมณฑปเรือนแม่โพธิ์ศพวิหารหลวงพ่อโตกุฏิวิหารคด กุฏิเจ้าวาดเป็นต้นท่านสาธุชน นี่คืออุโบสถของวัดปิ่นแก้ว ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อนะเป็นเจ้าวาด 2521 แต่มาบูรณะเมื่อ 2550 จนเห็นสภาพในปัจจุบันนี้ มีกำแพงโดยรอบซึ่งกำแพงอย่างนี้ก็ จะหาที่อื่นชมได้ก็จะดูยากว่าแต่แม้จะไม่ใช่กำแพงสมัยโบราณ ต้องใช้ทุนทรัพย์มากมีความสวยงามพอสมควร เป็นที่ทำสังฆกรรมของพระสงฆ์ผู้ทรงศีล ทั้งอุโบสถสังฆกรรมอุปสมบทกรรมกฐินกรรม แม้แต่ในปีนี้ก็มีพระสงฆ์อยู่ปริวาสกรรมก็ได้ อาศัยอุโบสถตรงนี้ในการสวดออกอัมพาน ก็ขออนุโมทนาบุญที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมด้วยช่วยในการบูรณะไว้สำหรับภายในอุโบสถ มีหลวงพ่อพระพุทธประธาน หลวงพ่อพระพุทธประธานนี้ สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกวัดบวรนิเวศวิหารได้ทรงประทานนามว่า พระพุทธรัตนมงคลปิ่นแก้ว รอบกำแพงของอุโบสถ ซึ่งมีกำแพงอยู่ทั้งสี่ด้าน และมีซุ้มอยู่สี่ซุ้ม ขอ ให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมโมทนากับในหลวงท่านทรงพระราชทาน เครื่องหมายภปร.อักษรย่อภปร.ในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ6 รอบ 72 มาเพื่อประดิษฐานณที่กำแพง ซุ้มกำแพงรอบอุโบสถของวัดปิ่นแก้ว นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชผู้ทรงพระคุณประเสริฐ ทรงพระราชทานในโอกาสที่ทรงเจริญพระชน6 รอบ 72 พรรษา จึงมีอักษรย่อภปร.ปรากฏอยู่ที่ซุ้มทั้งสี่นี้ ได้รับพระราชทานจากพระองค์ท่าน ก็ขอถวายพระพรเพื่อ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานทรงปราศจากสัพพโรคาพาธภัยพิบัติอุปัทวันตรายตลอดนิรันดร์กาลขอถวายพรด้วย ท่านสาธุชน ภาพที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้คือ มณฑปของหลวงพ่อณอาชิโต อดีตเจ้าวาด ซึ่งได้สร้างไว้ปลายปี 2556 เสร็จ 2557 ในจำนวนการก่อสร้าง 3,500,000 บาทโดยประมาณ บัดนี้เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อณอชิโตและก็พระมหาเถระ อีก7 รูปภายในอุโบสถ ซึ่งได้อัญเชิญมาประดิษฐานณที่ มณฑปหลังนี้โดยเฉพาะหลวงพ่อพระพุทธประธานจำลอง พระจุฑารัตน มงคลปิ่นแก้ว เป็นพระพุทธรูปประธานจำลองจากภายในอุโบสถเพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั้งหมดได้ปิดทองไหว้พระ สักครู่ก็คือว่าคณะสงฆ์อำเภอเสนาโดยวัดปิ่นแก้วขอเชิญท่านถือศีลปฏิบัติธรรม เป็นนิจมีศีลมีธรรมมีสุขสวัสดีไม่มีศีลไม่มีธรรมเป็นทุกข์ไม่ปลอดภัยพระครูพินิจธรรมานุวัฒน์เจ้าอาวาสเชิญท่านดูภาพต่อไปนี้กับคณะสงฆ์อำเภอเสนาโดยวัดปิ่นแก้วขอเชิญท่านถือศีลปฏิบัติธรรมให้เป็นนิจ มีศีลมีธรรมมีสุขสวัสดีไม่มีศีลไม่มีธรรมเป็นทุกข์ไม่ปลอดภัย พระครูพินิจธรรมานุวัฒน์เจ้าวาดวัดปิ่นแก้วขออนุโมทนาบุญของสาธุชนทุกท่าน ขอให้เจริญร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรงมีโชคมีลาภอายุวันโนสุขังพลังขออนุโมทนา